ถอยมา เจ็บถอย
พ่อควานจะให้พี่มีนาเดินนะคะแต่ว่า ตุลาหลุดออกมาจะเดินเองนะคะต้องมัดตุลาไว้ก่อนเพราะว่าพี่มีนาเขาเจ็บขาแต่ให้พี่มีนาเดินนะคะ
มาถอยแน่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถอย
<laughs> นั่งหลุดนะคะ
มามา
พ่อควานจะให้พี่มีนาออกเดินเพราะว่าพี่มีนาเขาเจ็บขาอยู่
ทำไม
เดี๋ยวมัดตุลาไว้ก่อนนะคะผูกตุลาไว้ก่อน
พอแล้ว
นี่เสียงตัวเพิ่น เดี๋ยวจะปล่อยให้พี่มีนาเดินเล่นในบ้านก่อนนะคะ พี่มีนาเขาเจ็บขาขวาด้านหน้านะคะขาจัง ขาแข็งนะคะ ลดยาให้แล้วเมื่อเช้า ต้มน้ำใส่ยาลดให้แล้วนะคะเมื่อเช้า อันนี้ก็ปล่อยให้นางเดินได้ออกกำลังกายให้เดิน นางก็ค่อยๆเดินนะคะ ส่วนตัวน้อยๆหุ่น อยากไปน้ำเขา นางหลุด <laughs> เมื่อกี้นางหลุดออกมา วุ่นวายตัววุ่นวายเนี่ย ตัววุ่นวาย สาวน้อยวุ่นวาย นี่พี่มีนาเดินค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่มีนาเดิน ปล่อยให้นางได้เดินได้ออกกำลังกายนะคะนางก็ค่อยๆเดิน เหมือนขานางแข็งนะคะขาชาเหมือนเราขาเหน็บขาชานี่แหละค่ะแล้วก็เดินไม่ได้ นางก็ค่อยๆเดินนะคะ เหมือนขาไม่มีแรงเลย ยกขาไม่ขึ้นนะคะ เหมือนขาหน้านางไม่มีแรงนางใช้วิธีลากเอานะคะ ทั้งสองข้างเลย ก็จะปล่อยให้พี่มีนาเดินนะคะเดินออกกำลังกายในบ้านนี่แหละค่ะนางก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้มาดูสาวน้อยของเรา ตัวป่วนประจำบ้าน ออกมาว่ะ <laughs> ออกมาเลย <laughs> หลุดเมื่อกี้หลุดนะคะ หลุดได้ก็วิ่งทั่วบ้านเลย พี่มีนาเขาก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ อันนี้เห็นพี่ไปก็อยากไป เอาหวัดดีค่ะช่วยๆกันหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะแม่ๆเร็ว หนูนะคะแม่วันดีกินอย่างเดียว นางก็ค่อยๆเดินนะคะ พ่อควานก็จะลดยาให้นะคะ ต้มน้ำสมุนไพรแล้วก็ลดขาให้ตอนเช้า เหมือนสองขางเลย
โอ้ย32แล้วเนาะยอดนะ
พ่อควานกำลังต้มน้ำนี่นะคะน้ำสมุนไพรนะคะ
อะไรครับ
น้ำสมุนไพรพ่อควานต้มตั้งแต่ตี 3เลยนะคะ ต้มตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ตี 3นู่นค่ะแล้วก็ ตอนเช้าก็เอามาลดนะคะลดขาให้
มาแล้วมา มาด้วยมา มา มา มาใช่ไหม มา
นี้ลดยาสมุนไพรนะคะจะต้มน้ำสมุนไพรแล้วก็ลดตอนเช้าตอนเย็นนะคะ แล้วก็พาเดินแล้วก็นวดให้ อันนี้เป็นสีน้ำสมุนไพรนะคะที่พ่อควานต้มตั้งแต่ตี 3เลย ปุ่นตัวกวน <laughs> ตัวกวนวุ่นวายอย่าพุ่น
มามามา มา มา มาด้วยมา
ลดขาให้คลายเส้นนะคะ ลดทั้งสองขาเลยขาหน้า โอ้ยอย่าดึงเสือกันเอ้ย อย่าดึงเสือกัน <laughs> เผื่อไปได้เลยตัวน้อยๆดี มัวแต่ถ่ายพี่มีนาลืมดูตุลานะคะมาดึงไส้เสือ โอ้โอ้โอ้ มาดูฝั่งนี้กัน มัวแต่ถ่ายพี่มีนาหันมาอีกทีอยู่ท่านี้ซะแล้ว ตัวป่วนประจำบ้าน โอ้ยอหย่างน้อนี่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาขาออกมาได้ มัวแต่ถ่ายพี่มีนาเมื่อกี้หันมาอีกทีอยู่ในท่าพิสดารซะแล้วสำหรับตุลา <laughs> เรียกร้องความสนใจบ่ฮะ เรียกร้องความสนใจจากพ่อควาน พ่อควานกำลังลดขาให้พี่มีนาอยู่นะคะตัวน้อยๆนี่ดู อัน เรียกร้องความสนใจจากพ่อควานนะคะ มัวแต่ถ่ายพี่มีนาหันมาอีกที ขาอยู่ราวเหล็กซะแล้ว แม่วดีก็มีหน้าที่กินอย่างเดียวตอนนี้ ก็จะปล่อยให้เขาได้เดินในบริเวณบ้านนี่นะคะ ยืดเส้นยืดขา เขาก็จะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ตัวป่วน ป่วนเหลือเกิน เผลอไม่ได้นะคะตัวน้อยๆนี่เผลอแป๊บเดียวเอาแล้ว เป็นเรื่องเป็นราวซะแล้ว นี่พี่มีนาเขาก็พยายามเดินไปเรื่อยๆนะคะ เฮ้ยตัวน้อยๆเรียกร้องความสนใจทีนี้สาวขาเหียน ไปทักทายพี่มีนาตอนนี้
มามา มา
เรียกพี่มีนาตุลาออกไปหา เมื่อคืนนอนตดให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะสาวน้อยของเรา ตอนเราเปิดตลาดขายผลไม้กันนะคะนอนลงแล้วว่าตดไหลปาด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 เลยได้ยินเสียงชัดมาก ถ้ามีกลิ่นเข้าไปในโทรศัพท์คงได้กลิ่นกันทุกท่านนะคะ แน่ตุลาอย่าไปดันพี่
ไม่เขาไปมาก
ดันไม่ให้พี่ดันพี่มีนาเข้าคอกนะคะไม่ให้พี่เดิน
มา
โอ้ยบางตัวป่วนคนไปป่วนพี่มีนา พี่มีนายิ่งเจ็บขาอยู่ยังไปกวนเขาอยู่ ห่วนห่วนห่วน ไม่ยอมให้พี่เดิน
ดีนะ
โอ้ย พี่มีนาเขาขาแข็งนะคะขาแข็ง ก็เลยพ่อควานก็เลยจะพาเดินให้หัดเดินนะคะช่วงนี้ ขาหน้านะคะมันจะเป็นสองขาเลยตอนนี้ แต่ตัวน้อยๆนี่ป่วนเพราะว่าไม่ได้ออกไปกับเขา กลัวพี่ไปนะคะกลัวพี่จะไปไกลก็เลย พยายามที่จะดื้อไปให้ได้นะคะ พี่มีนาจะไปก็ไปดันไว้ไม่ให้พี่ไปทั้งที่ไม่สบาย ไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ เดี๋ยวพ่อควานพาพี่มีนาเดิน ป่วนเครียดแล้วอยากไปน้ำตัวหน่อยๆนี่
มา
<laughs> อยู่ของนี่แหละตุลาพ่อพายางในบ้าน พ่อก็จะพาพี่มีนาเดินในบ้านนะคะ
ผูกท้ายไปโอ้
เหมือนขาเราเป็นเหน็บเป็นชานี่แหละค่ะ ขาแข็งนะคะ ก็ค่อยๆพาเดิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านตุลาด้วยนะคะแม่แม่จ๋า ฝากกดติดตามช่องตุลา family ด้วยนะคะ ก็ควรจะพา พี่มีนาไปเดินนะคะส่วนตัวน้อยๆมาดูปฏิกิริยาเวลาพี่มีนาออกไป เอาแล้วเริ่มแนมแล้วเริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว <laughs> อยากไปที ไม่ต้องไป พอพาพี่ไปยางอยู่ พ่อพาพี่มีนาไปเดิน โน่นนางไม่อยากออกจากประตูบ้านนะคะ พ่อควานกำลังจะพาไปเดิน หันมาอีกที <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่จ๋าคลิปนี้สวัสดีจ้า